สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสาธิต และแนะนำการใช้งาน เครื่องตั้งเวลาเข้างาน และลงเรียนแบบเสียงนะครับ เดี๋ยว นี้ถ่ายให้ดูภายนอกก่อน ภายนอกก็จะมี หน้าจอนี้นะครับ ในการ เซตค่าเวลาแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าเสียง อันนี้ก็จะ ช่อง Audio Out นะครับ ซ้ายขวา ตัวจริงจะมีเขียนนะครับว่าข้างซ้ายข้างขวาเป็น Audio Out อันนี้ก็เป็น Switch Power อันนี้ก็เป็นไฟเข้าเสียบปลั๊กเรียบร้อย ตัวนี้พิเศษหน่อยก็จะมอนิเตอร์ฟังเสียง ได้นะครับ ด้านข้างนี้จะมีลำโพงอยู่เล็กๆ ตรงนี้นะครับ เราสามารถมอนิเตอร์เสียงโดยไม่ต้องเปิดเครื่องขยายได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในนิดนึง ข้างในก็จะเป็น วงจรนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนไฟล์เสียงได้เป็นชนิด MP3 นะครับ MP3 จะ ชิปจะ on board เลยตัวนี้จะไม่ต้องใช้ SD card หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องหน้าสัมผัสเวลาเราใช้นานๆนะครับ เสียงก็ยังคงอยู่ เราสามารถที่จะ อัปโหลดดาวน์โหลด เสียงได้จากตรงนี้นะครับ จะมีขั้วต่อ USB ตรงนี้อยู่ เป็นมินิทั่วไปนะครับ โอ้ซัมซุงรุ่นเก่า เสียบไปปุ๊บ ในกรณีที่จะเปลี่ยนไฟล์เสียง เราก็เสียบเข้านี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะมองเห็น เป็นเหมือน thumb drive ตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเอาไฟล์เสียง อัดเข้าไปในนี้ได้เลย เสมือน thumb drive แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ให้ มีตาม format ที่เดี๋ยวผมจะได้สาธิตต่อไปนะครับ ว่าวิธีอัปโหลดดาวน์โหลดเสียงทำไง อันนี้ก็จะเป็น ตัว volume ที่เป็นลำโพงข้างในนี้นะครับ เรามีลำโพงข้างในตัวหนึ่ง ลำโพงตัวนี้ข้างในตัวหนึ่งมอนิเตอร์ อันนี้เป็นลำโพง volume สำหรับมอนิเตอร์เสียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ สัญญาณ output ที่จะไปต่อเครื่องขยายนะครับ สัญญาณ output เครื่องขยายจะเป็นตัวนี้ RCA 2 ตัวนี้ ก็มีแค่นี้ครับ วงจร นะครับก็ จะเป็นลักษณะตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่ม ปิดก่อน เปิดเครื่องให้ดู กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เราก็เปิดสวิตช์ โอเค หน้าจอจะขึ้นมาตามนี้นะครับ โอเค หน้าจอจะเหมือนคล้ายๆกับรุ่นกระดิ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบตั้งเวลาเสียงเข้างานและโรงเรียนนะครับ อันนี้ใช้เป็นไฟล์เสียงนะครับ ตั้งได้สูงสุด 4 เสียงนะครับ ที่แตกต่างกันเราสามารถใส่ไฟล์เสียงได้4ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความจุต้องไม่เกิน 7-8 เมกนะครับ ห้ามเกินนะครับ 4 ไฟล์นี้ มันมีข้อจำกัดนิดนึง สังเกตว่าเราต้องเข้า password ก่อนนะครับ อันแรก ไม่งั้นเราจะกดเข้าไปอะไรไม่ได้เลยครับ เข้า password ก่อน เลื่อน ใช้เลื่อนนะครับ ป้อนตัวเลขไม่ได้นะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนชิปไปซ้าย อันนี้ตั้งเป็น 2-4 ตัว เราก็ enter เลย โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เราออก escape escape หน้านี้ทีนี้เราก็จะเข้าไปได้แล้ว สมมติไปตั้งเวลาก่อน ส่วนที่เราตั้งคือตั้งเวลานี้ครับ ชั่วโมงนาที วินาที วันเดือนปี อันนี้เป็นแบบฝรั่งนะครับ วันเดือนปีแบบฝรั่ง อันนี้เป็นวันศุกร์ อันนี้แสดงสถานะวันนี้เป็นวันศุกร์ อันนี้ก็จะตั้งว่าเราจะออดทุกวันหรือเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดู ออดทุกวัน อันนี้ออดทุกวันอยู่ ก็เลื่อน นี่คือหยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดวันอาทิตย์วันเดียว อันนี้หยุดเสาร์ครึ่งวัน แล้วก็อาทิตย์ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆได้ กดลูกศรด้านขวาเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆได้ แต่อันนี้เอาออกทุกวัน ส่วนปุ่มนี้อย่าเพิ่งกดนะครับ อันนี้ไว้โหลดเวลาที่เราจะตั้ง ตอนนี้มันเป็น00อยู่ อันนี้ถ้ากดไปมันจะเป็นอย่างนี้ สมมติของผม เดี๋ยวผมก่อนกดโหลดวันที่นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็คือต้องตั้งที่ปุ่ม alarm ตัวนี้ จันทร์อังคารพุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ สมมติว่าวันนี้วันจันทร์แล้วกัน เวลาตอนนี้ผมให้เป็น 20 นาฬิกา ตอนนี้วันศุกร์อยู่วันนี้ไม่ตรง สมมติว่ามันไม่ตรงนะครับ แต่เอาวันที่นี่ตรงก่อน ก็กดเซตเข้าไป 20 Enter สมมติเอา 5 นาทีแล้วกัน วินาทีก็เอาตามนี้ 14 เดือน 7 ปี 2023 โอเค เรียบร้อย alarm กดตัวนี้ alarm ตั้งวัน เอาเป็นวันพุธก็ได้ ปุ๊บ ทีเรากดโหลดเลย เวลามันจะเปลี่ยนเลยนะครับ ตอนนี้เวลา 19 นาฬิกานี้จะเปลี่ยนเลย โหลด เวลาก็เดินต่อเลย อันนี้จะเป็นวันพุธแล้ว สมมติ เอ๊ะ มันผิดเนี่ย เรากด alarm ใหม่ สมมติวันนี้เป็นวันศุกร์ เวลาตรงนี้ สมมติ เป็น 6 นาที เราก็กดเลื่อนไป 6 enter enter ไปเรื่อยๆนะฮะ enter ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ตั้งก็อด enter ไปเรื่อยๆ จนมันออกไปปุ๊บ เรากดโหลดใหม่ วันนี้ ตั้งเป็นวันศุกร์แทนนะ กดโหลดใหม่ เราจะเป็น 6 นาทีแล้ว โอเค หน้านี้ก็จบนะครับ เราก็กลับไปที่นี่ มันก็กลับไปที่หน้านี้แหละ เข้าไปตั้งเวลา เสียงนะครับ กดเข้าไปทีเดียวก็เป็นหน้าที่ 1 เดี๋ยวผมออกก่อน สมมติกดเข้าไปครั้งแรกจะเป็นหน้าที่ 1ให้ผมตั้งไว้ 17 นาฬิกาอยู่ ตั้งใหม่ ผมให้มันดัง เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อน อันนี้คือเวลาที่จะให้เสียงดังนะครับ เวลาสมมติอันนี้คือ 17.30 ไฟล์เสียงที่เล่นนะครับ เล่นไฟล์เสียงที่ก็คือ ไฟล์มันจะมี 4 ไฟล์ แต่ตอนนี้0ถึง4ก็หมายความว่า ถ้าเราป้อนเป็น 0 มันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะมันไม่มีไฟล์ 0 ใช้ในกรณีที่เราไม่ต้องการเปิดเสียงในหน้านั้น เราก็ตั้งเป็น 0 ไว้ แต่ถ้าเราต้องการไฟล์ไหนเราก็ กดเข้าไปเซตนะครับ เดี๋ยวเซตให้ดู อันนี้เอาเวลาเป็น 20 08 แล้วกันนะ เอา9ดีกว่า 9 นาที ไฟล์เสียงที่เล่นนะครับ ผมเอา1ไฟล์ที่1เอาฟังเสียงไฟล์ที่1กันก่อนว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิด เครื่องขยายก่อน โอเค ยัง8 นาทีอยู่ ทีนี้ผมระหว่างรอนี้ครับผมก็ เราจะมีหน้าที่ไว้เทสเสียงว่าไฟล์ที่1 2 3 4เนี่ยเป็นเสียงอะไรบ้างนะครับ เลื่อนไป เรื่อยๆนะครับ จะอยู่หน้าสุดท้ายเลย ก่อนที่จะตั้งเวลานะครับ ก็คือหน้านี้ ทดสอบไฟล์เสียงนะครับ อันนี้ก็คือเล่น ถ้าเรากดปุ่มนี้มันจะเล่นไฟล์ที่1กดปุ่มเซตเล่นไฟล์ที่2กดขึ้นไฟล์ที่3กดลงไฟล์ที่4เดี๋ยวผมจะลองกดไฟล์ที่4ดู ไฟล์ที่1ดีกว่านะ ไฟล์ที่1แป๊บเดียว อันนี้เสียงก็ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดเครื่องขยายนะมันจะมีมอนิเตอร์ พอดีเวลาเมื่อกี้มันน่าจะชนกันนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนกัน อันนี้โอเค อันนี้ลองเสียง ผมออกไปก่อน เข้าไปใหม่ เวลามันชนไปแล้ว ที่ไฟล์ที่1อันตอนนี้ผมไปเทสเสียงกันดีกว่า ไม่ได้ต้องเลื่อนใหม่ โอเคหน้านี้นะครับ ตะกี้เล่นไฟล์ที่1นะ ไฟล์1กับ2นี่คล้ายๆกันแต่ไฟล์ที่1จะสั้นกว่า จะเที่ยวเดียว อันนี้ไฟล์ที่2อันนี้ผมไม่ได้เปิดแอมนะ อันนี้ก็คือตัวมันเอง คือตัวนี้นะครับลำโพงตัวนี้ดัง นี่ลองเล่นไฟล์ที่3ดู อันนี้เป็นเพลงชาตินะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อันนี้ก็ปรับ มอนิเตอร์ข้างในได้นะครับ ให้หรี่เสียงได้ นี่มอนิเตอร์ข้างในปรับที่ตัวนี้นะครับ volume ตัวนี้ ในไฟล์เสียงสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ โดยเรา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมี USB อยู่ เรา มินิ USB ที่ใช้ปกตินะครับทั่วไปเสียบ มันจะมองเห็น ในคอมพิวเตอร์นะครับเป็นเหมือน thumb drive ตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอาไฟล์เสียงใหม่ใส่ลงไปได้นะครับเดี๋ยวจะขั้นตอนนั้นจะมีการสอนในคลิปให้อีกทีนะครับ สมมติผมไม่รอแล้วผมจะลองไฟล์ที่4นะ กดลงนะครับกดลงกดลง ไม่เอาละ เพลงสั้นยาวนี่ แจ้งได้นะครับว่าจะให้ยาวหรือสั้นกว่านี้ได้ สามารถทำได้ แล้วก็เราจะอัดเสียงลงไปไว้ให้เลยลูกค้าไปใช้ได้ทันทีนะครับ จบ ทีนี้ ออกไปก่อน Escape เลื่อนไปใหม่ ก็เลื่อนอันนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ สมมติผมตั้งเวลาใหม่ เซตนะครับ20โอเคตรงแล้ว14นะ14แล้วก็อันนี้ก็ไฟล์ที่4นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันเล่นไหม ครั้งที่ก็คือ ใน1วันนะอันนี้เล่นเสียงละ ผมจะปิด เสียงข้างในนี้นะ เปิดเบาๆก็ได้ เดี๋ยวผมจะต่อกับเครื่องขยายดูนะครับ เปิดเครื่องขยาย ขอลงหน่อย สัญญาณ audio นี่เสียงค่อนข้างดีนะครับ เคยใช้เครื่องขยายเสียงค่อนข้างดีเลย นี่ก็เวลาอื่นเราก็เลื่อนไป เนี่ยครั้งที่2 3ก็คือวันหนึ่งตั้งได้ ทั้งหมด17ครั้งนะครับ จะเป็นพักเที่ยงบ่ายโมง พัก เบรก หรือว่า ถ้าเข้าเรียนก็8โมงเช้า แล้วก็ ออดเริ่มเวลาเรียน เลิก พักเที่ยงเลิกงานเลิกเรียนนะครับ ได้หมด ก็เลื่อนไปได้ทั้งหมด17ครั้ง โอเค สมมติครั้งที่17ผมลองตั้งดูเซต20 16มันดูทันปะ20 16แล้วก็เล่นไฟล์ที่2 enter น่าจะทันอยู่ นี่ก็ใช้พวกเสียงเวลาเข้าเรียนหรือเข้างาน หรือว่าเลิกงานก็ได้นะครับมียาวกับสั้น อันนี้ยาว โอเค ก็มีแค่นี้ครับ ค่าเวลาต่างๆถ้าเราปิดเครื่องหรือว่าไฟดับค่ายังอยู่นะครับพวกนี้ จะจำไว้ตลอด ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาไฟดับ โอเคงั้นอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมครับ